สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้วันเว้นวันนะครับ เราจะนำสมาร์ทโฟนทุกรุ่นนะครับมารีวิวถึงโปรโมชั่นการลดราคาในแต่ละเดือน แล้วเราก็ยังนำสมาร์ทโฟนในรุ่นที่น่าสนใจนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ได้ดูกัน ฝากทุกท่านที่สนใจนะครับอยากจะซื้อสมาร์ทโฟนในแต่ละเดือน โดยเฉพาะเน้นสมาร์ทโฟนราคาถูกสเปคสุดคุ้มนะครับท่านสามารถกดติดตามช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเราไว้ได้เลยนะครับ มีมาให้ดูกันครบทุกรุ่น แล้วก็ที่สำคัญเราจะเลือกเอาร้านที่มีราคาถูกที่สุดนะครับ มาให้ท่านได้สั่งซื้อกัน ยังไงแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูสมาร์ทโฟน สอง รุ่นนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจนะครับ ก็เลยอยากจะนำมารีวิวถึงโปรโมชั่นให้ท่านได้ดูกันนะครับ ทั้งการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร แล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับสองรุ่นที่ผมจะนำมาให้ท่านได้ดูกันวันนี้นะครับ รุ่นแรกก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เป็น Xiaomi Redmi เก้า ซี นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น Redmi 9T นะครับ ซึ่งก็เป็นมือถือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เลยนะครับสำหรับ Redmi 9T วันนี้มาดูโปรโมชั่นการลดราคาทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ Redmi เก้า ซี การซื้อเครื่องพร้อมโปร สามารถรับเครื่องได้ฟรีนะครับ ส่วน Redmi 9T ราคาประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปร ส่วนราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ราคาก็ถูกมากๆนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดผมจะสรุปมาให้ในคลิปนี้เลยนะครับ อยากจะให้ทุกท่านดูกันไปเรื่อยๆ แล้วก็มีข้อสงสัยอะไร อยากจะซื้อรุ่นไหน สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ซึ่งเครื่องที่ทุกท่านกำลังดูอยู่ในขณะนี้ก็เป็น Redmi เก้า ซี นะครับ ที่ผมสั่งซื้อมาแล้วก็มาทำคลิปแกะกล่องรีวิวกันไปแล้ว ใครอยากจะดูแบบเต็มๆนะครับ ก็สามารถไปดูได้ในช่องของเรา ส่วน Redmi 9T เดี๋ยวผมมีมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันแน่นอนนะครับ เราไปดูสเปคของ Redmi 9T กันนิดนึงนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้มีสเปคเป็นอย่างไรบ้างสำหรับมือถือรุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ แปด มกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีการวางขายเลย มี สอง รุ่นให้เลือกนะครับ รุ่นแรกเป็นรุ่นแรมสี่ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ ราคาเปิดตัว สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็เป็นรุ่นแรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ราคาเปิดตัวก็ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ถึง หกจุดห้าสาม นิ้วเลยนะครับ ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ คูณ สองพันสามร้อยสี่สิบ พิกเซล กล้องหลังให้มาถึง สี่ ตัวนะครับ ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลเลยนะครับ ส่วนเลนส์ macro แล้วก็เลนส์ depth ความละเอียดเท่ากันก็คือ สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียดให้มา แปด ล้านพิกเซลนะครับ ชิปการประมวลผลสำหรับรุ่นนี้เป็น Qualcomm Snapdragon หกหกสอง Octa Core ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์นะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบ ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบ สอง หน่วยความจำอย่างที่ผมบอกไปนะครับมีทั้งรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับแล้วก็รุ่น แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกราคาก็ต่างกันไม่เยอะนะครับสำหรับ สอง แบบนี้แบตเตอรี่ให้มา หกพัน มิลลิแอมป์นะครับรองรับการชาร์จไวได้สูงสุดถึง สิบแปด วัตต์นี่เป็นข้อมูลสเปคสำหรับ Redmi เก้าT นะครับขอบคุณข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์สยามโฟน ดอท คอม เมื่อเราดูในเรื่องของสเปคกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูราคากันเลยเริ่มต้นกันที่การซื้อเครื่องแบบไม่ติดโปรนะครับหรือว่าราคาเครื่องเปล่านั่นเองเราจะไปดูกันที่ Shopee กันก่อนนะครับสำหรับ Xiaomi Redmi 9T นะครับรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับราคาเริ่มต้น สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นสำหรับร้านนี้มีให้เลือกครบทุกสีเลยนะครับท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้สำหรับรุ่นนี้มีประกันศูนย์ไทยให้ถึง สิบห้า เดือนเลยนะครับในส่วนของสีก็ถือว่าสวยด้วยนะครับใครสนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้นะครับสำหรับ Xiaomi Redmi 9T รุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นสามารถกดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปส่วนคนที่อยากจะซื้อความจุเยอะนะครับเป็นรุ่น แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกประกันศูนย์ไทย สิบห้า เดือนเหมือนกันราคาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สั่งซื้อได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปถ้าให้ผมแนะนำก็ให้เลือกเป็นรุ่น แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกไปเลยนะครับราคาถือว่าต่างกันไม่เยอะเราได้แรมที่เพิ่มขึ้นเราได้ความจุที่เยอะขึ้นนะครับก็ถือว่าคุ้มกว่ารุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ อย่างแน่นอนนะครับส่วน Redmi เก้าC นะครับก็มีราคามาให้เลือกซื้อเหมือนกันรุ่นนี้มีทั้งรุ่น แรม สาม รอม หกสิบสี่ นะครับหรือว่าจะเป็นรุ่น แรม สอง รอม สามสิบสอง ก็มีจัดจำหน่ายเหมือนกันราคาประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแล้วก็ที่สำคัญร้านนี้เขามีโค้ดส่วนลดมาให้ถึง สามร้อย บาทนะครับก็จะเหลือ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าน่าซื้อมากๆนะครับใครสนใจอยากจะซื้อสมาร์ทโฟนราคาประหยัดแบบนี้นะครับ Redmi เก้าC สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็สามารถกดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปนี่เป็นราคาทั้งหมดจาก Shopee นะครับดูต่อกันที่ทางด้าน Lazada กันบ้างนะครับสำหรับ Redmi 9T รุ่น แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับขายอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทมีให้เลือกครบทุกสีในส่วนของการชำระเงินก็เก็บเงินปลายทางได้นะครับเปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วันมีประกันให้ สิบห้า เดือนนะครับท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อสำหรับร้านนี้ก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปส่วนรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ Redmi เก้าT เช่นเดียวกันขายอยู่ที่ สี่พันแปดสิบ บาทนะครับเก็บเงินปลายทางได้แล้วก็เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วันมีประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับส่วน Redmi เก้าC นะครับก็มีการลดราคาให้เหมือนกันจัดจำหน่ายโดยร้าน LazMall ของ Lazada เองเลยนะครับขายอยู่ที่ สามพันแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นมีให้เลือกครบทุกสีนะครับในส่วนของการชำระเงินเก็บเงินปลายทางได้เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน สิบห้า วันนะครับท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อก็ง่ายๆเลยนะครับดูรายละเอียดรุ่นที่ท่านสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น Redmi เก้าT ทั้งรุ่น แรม สี่ แล้วก็รุ่น แรม หก นะครับ รวมไปถึง Redmi เก้า ซี ท่านอยากจะซื้อร้านไหนไม่ว่าจะเป็นของ Lazada หรือว่า Shopee นะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับของมือถือทั้ง สอง รุ่นนี้ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ทางด้านค่าย ดี แท็ก กันก่อนนะครับสำหรับ Redmi เก้า ที มีให้เลือก สอง สีนะครับ ก็คือสี Grey แล้วก็สี Twilight Blue นะครับ ก็เป็นสีอย่างที่ทุกท่านเห็นเลย ราคาเริ่มต้น ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่เป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ต ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกกัน สาม แบบนะครับ เริ่มกันที่แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อได้ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท มีค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ถัดมาเป็นโปร ห้าเก้าเก้า ซื้อได้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า หนึ่งพัน บาท แล้วก็โปร สี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า หนึ่งพัน ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ส่วนทางด้าน Redmi เก้า ซี นะครับ ดี แท็ก จัดโปรโมชั่นพิเศษก็คือรับเครื่องฟรีนะครับ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม สี ถ้าอยากจะซื้อเครื่องฟรีนะครับ ก็ต้องสมัครโปรอินเทอร์เน็ตรายเดือนกับเขา ซึ่งก็จะมีโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกด้วยกัน สาม แบบนะครับ แบบแรกรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ค่าเครื่องเป็น ศูนย์ บาท แต่ว่ามีค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า หนึ่งพัน นะครับ เพราะฉะนั้นในวันที่ซื้อเครื่องจ่ายเฉพาะค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทก็พอนะครับ ถัดมาเป็นโปร ห้าเก้าเก้า ค่าเครื่องก็เป็น ศูนย์ บาทเหมือนกัน จ่ายในวันที่ซื้อเครื่องเป็นค่าเน็ตล่วงหน้า เจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นโปร สี่เก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อย นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำให้ท่านเลือกเป็นโปร ห้าเก้าเก้า นะครับ จ่ายแค่ เจ็ดร้อย บาทในวันที่ซื้อเครื่อง นี่เป็นโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรทั้งหมดของ Redmi เก้า ที แล้วก็ เก้า ซี จากทางด้านค่าย ดี แท็ก นะครับ ใครสนใจก็ไปซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ ดี แท็ก ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันอีกสักค่ายหนึ่งนะครับสำหรับค่าย เอ ไอ เอส นะครับ Xiaomi Redmi เก้า ที รุ่นนี้เป็นรุ่น ROM หกสิบสี่ นะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร เป็นโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ในราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาท ลูกค้าทั่วไปก็ซื้อได้ราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ส่วนรุ่น ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกมีให้เลือกครบทุกสีเลยนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปร เป็นโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่ก็ซื้อได้ราคา สองพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ลูกค้าทั่วไปสามารถซื้อได้ในราคา ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท่านใดสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ปิดท้ายกันที่ Redmi เก้า ซี นะครับ จากทางด้านค่าย เอ ไอ เอส เหมือนกัน มีให้เลือก สาม สีนะครับ ราคาเครื่องเปล่าเขาขายอยู่ที่ สามพันเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่น แรม สอง ROM สามสิบสอง สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ เป็นโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคา สามสิบเก้า บาทเท่านั้น สำหรับลูกค้าทั่วไปราคาก็ สาม พันเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ท่านไหนสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Redmi เก้าT หรือว่า เก้าซี นะครับ จากทางด้านค่าย เอ ไอ เอส ท่านสามารถไปติดต่อสอบถามไปหาซื้อกันได้เลยที่ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาทั้งหมดของสมาร์ทโฟนในแบรนด์ Xiaomi นะครับ Redmi 9T แล้วก็ เก้าซี นะครับ มีทั้งการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ ท่านอยากจะซื้อราคาพิเศษสามารถสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ ที่ ดี แท็ก รับเครื่องฟรี ส่วน เอ ไอ เอส เริ่มต้น สามสิบเก้า บาทนะครับ ท่านก็สามารถไปซื้อได้เลยตามศูนย์มือถืออย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ